มา มาพี่น้อง กินข้าวบ่ายบักขาม ยายกินข้าวบ่ายบักขามพี่น้อง ยายบ่อยากกิน ยายอยากกินอันบ่ายบักขาม ยายก็เลยมากินข้าวกับบ่ายบักขาม สู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้า มากินข้าวบ่ายบักขามนำยายเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ จ้าพี่น้องแหม แซ่บแล้ว ยายคิดอยากไหมพี่น้อง คือพอถ้าเป็นเด็กน้อย บักขามหน่อยหนึ่งก็ปันกันกับน้อง มีหยังก็ปันกันกิน พี่น้อง แซ่บพี่น้องครับ ในมันก็เอาไปคั่วบาด แซ่บดีอีกทีหนึ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บคัก ปั้นบ่ได้เด้อ ข้าวเหนียวมันฮ้อน <laughs> โอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนแม่พี่น้อง มา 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 มากินนำยาย แซ่บคัก ข้าวเหนียวบ่ายบักขาม แซ่บอีหลี บ่ได้กินโดนแล้วน้อย พี่น้อง แซ่บอีหลีก็ยังว่า เดี๋ยวมื้อหน้ายายสิมากินให้เบิ่งอีก คลิปนี้เท่านี้เนาะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันกับยาย ข้าวบ่ายบักขามพี่น้อง แซ่บคัก